สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้ว่าสิพามากินง่ายๆอีกแล้วพี่น้องค่ะ ตำซั่วแตงใส่หมูยอนะคะบ่มีข้าวบ่มีหยังมื้อนี้มากับไข่ข้าวแล้วก็แคบหมูมาพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ เป็นหวัดค่ะพี่น้องอยากกินอิหยังแบบ ซดเผ็ดๆซดน้ำเผ็ดๆแหน่จักหน่อยเนาะคือสิโล่งคอเนาะค่ะพี่น้องค่ะผักก็มีแต่ผักกาดหอมค่ะพี่น้อง ง่ายอีหลีค่ะมื้อนี้มาๆค่ะใส่กระเทียมโทนดองพร้อม อืม เบิ่งค่ะ อืม หมูยออุบลนะคะพี่น้อง ตั้งแต่เมือบ้านพู้นล่ะค่ะ ยังใส่ตู้ไว้อยู่ค่ะ อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้อง อืม อืม ม่วนเส้นนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม เสียงแหบแห้งนะคะพี่น้องค่ะ หวัดลงคอ อืม ไข่ขาวค่ะ งามงาม นะคะ น้ำล้นไปใส่เบิดล่ะ <laughs> สงสัยเส้นโดดไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> อืม อืม กรอบค่ะพี่น้อง อืม เป็นหวัดเนาะค่ะพี่น้อง เสียงแหบแห้ง เผ็ดพี่น้อง แต่ก็ออกหูดีขนาด ส่วงค่ะ อืม เข้มข้นค่ะ <coughs> อืม อืม เผ็ดสะใจดีค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> อิ่มแล้วนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ